ที่ทางฝ่ายข้อมูล นะครับส่งข้อมูลให้ฝ่ายพิธีกรนะครับต่อจากท่านประธานพิธีจะเป็นคุณเจริญคุณสายฝนสิทธิประภากุล นะครับ เรียนเชิญคุณสายฝนสิทธิประภากูลครับ ภริยาของท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาพอดีครับ ขอบคุณประธาน สตรีนะครับมาช่วยดูแลครับเสียงปรบมือครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณสายฝนสิทธิประภากูลครับ ขอบคุณเสียงปรบมือครับขอบคุณเสียงปรบมือให้ผู้เดินแบบกิตติมศักดิ์ คุณสายฝนสิทธิประภากูล ภริยาของท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดคุณเจริญสิทธิประภากูลครับ
ลำดับต่อไปนะคะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ อุปนายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดคุณแม่รุ่งทิวาธรณีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือ นะครับต้อนรับแต่คุณแม่ยืนรอก่อนนะครับคุณแม่ยืนรอก่อน เราโชว์ความงดงามนี่คือเวทีแห่งความงดงามเวทีแห่งทรงเกียรตินะครับของผู้เดินแบบสตรีเสลภูมิคืนนี้นะครับนำความงดงามสู่สายตาของท่านผู้ชม ขอบพระคุณครับขอบพระคุณเสียงปรบมือครับ
ยิ้มสวยๆให้กับช่างภาพด้วยนะคะ
ท่านที่อยู่บนเวทีขณะนี้อาจารย์รุ่งทิวาธรณีครับ ประธานสตรีตำบลเสลภูมิ อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนเสลภูมิพิทยาคม ปัจจุบันตำแหน่งท่านเป็นอุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ สตรีไทยดีเด่นของจังหวัดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช 2562 ครับ จากสมาคมสตรีไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นะครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ อาจารย์แม่ครับอาจารย์รุ่งทิวาธรณีครับ
พิธีกรจะขออนุญาตนะคะเรียงตามลำดับนะคะการ ลงชื่อนะคะไว้กับ คณะทำงานของเรานะคะ
แสดงว่าบ่ได้ต่อกันเนี่ยไปไผไปมันไป
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณเสียงปรบมือ ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบให้กับ ผู้เดินแบบกิตติมศักดิ์นะครับ
ค่ะถือว่านะคะท่านอาจารย์รุ่งทิวาธรณีนะคะได้ทำคุณประโยชน์นะคะและชื่อเสียงให้กับอำเภอเสลภูมิตลอดมา ลำดับต่อไปค่ะ ท่านเลขานายกเทศบาลตำบลเสลภูมิ นางนวรัตน์ตรีทวัฒน์ค่ะ วันนี้มาในชุดสีแดงนะคะ สวยงามมากๆเลย ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์รุ่งทิวาธรณีอีกครั้งค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณเสียงปรบมือให้กับอาจารย์แม่ครับอาจารย์รุ่งทิวาธรณีครับ ท่านต่อไปคุณนวรัตน์ตรีทวัฒน์เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิครับ เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจครับ
สำหรับท่านเลขานะคะเราจะเห็นท่านออกงานนะคะกับทีมสตรีอยู่บ่อยๆนะคะ ท่านก็เป็นอีกแรงหนึ่งนะคะที่ช่วยสนับสนุนนะคะ งานบุญงานประเพณีของอำเภอเสลภูมิค่ะ
เป็นตัวแทนของเทศบาลตำบลเสลภูมิใช่ไหมครับ ส่งคนสวยที่สุด ของเทศบาลตำบลเสลภูมิครับ ขอบคุณฝ่ายข้อมูลนะครับมีอะไร จะเติมเต็มฝ่ายข้อมูลเรียนเชิญเลยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือครับขอบคุณเสียงปรบมือ ท่านต่อไปครับจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเสลภูมิ นายสมัครกมลลาน้ำเที่ยงครับพัฒนาการอำเภอเสลภูมิครับ
พัฒนาการหนุ่มนะคะรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ ต้อนรับกลับบ้านอำเภอเสลภูมิอีกครั้งนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณเสียงปรบมือ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่าน นวรัตน์ตรีทวัฒน์ครับ ปรบมือดังๆต้อนรับพัฒนาการหนุ่มอำเภอเสลภูมิครับ
นายสมัครมนนะคะ ลาน้ำเที่ยงค่ะ
ถ้าเป็นวัยรุ่นจะมีเสียงกรี๊ดนะครับ เรายังไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงกรี๊ด วุฒิกรี๊ดหน่อยวุฒิ หน้าเวทีกับท่านสสอต้องกรี๊ดหน่อย
อย่าลืมส่งเสียงเชียร์นะคะ
เราอยู่บนเวทีเนี่ยมองไม่ออกนะครับว่าใครเป็นใครอยู่ข้างล่าง นะครับพี่น้องสตรีเสลภูมิมาเยอะเหลือเกินคืนนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับขอบคุณเสียงปรบมือ ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือให้กับท่าน พัฒนาการอำเภอเสลภูมิครับ
ไปเฮ็ด YouTube บ่ได้ถ่าย ถ่ายคลิปไปเฮ็ด YouTube
ท่านต่อไปครับจากสำนักงานเกษตรอำเภอเสลภูมิเรียนเชิญนายสัตวัฒน์จันประทักษ์
ถ่ายไปลง YouTube
และนางสาวสุภัสราบุรารินครับ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรครับ อันนี้ มาเป็นคู่นะครับแพ็คคู่เลยครับสำนักงานเกษตรอำเภอเสลภูมินะครับ
เป็นคู่จิ้นหรือคู่จริงคะเสียงกรี๊ดขนาดนี้
หนุ่มหล่อ สาวสวย จากสำนักงานเกษตรอำเภอเสลภูมิครับ
ค่ะหนุ่มสาวรุ่นใหม่นะคะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรนะคะจากสำนักงานเกษตรอำเภอเสลภูมิค่ะ
คุณหมอมีการคล้องแขนด้วย
คู่จิ้นหรือคู่จริงคะ
น่าจะเป็นคู่จริงๆใช่ไหมนี่ น่าคล้องแขนเดินลงเลย
ค่ะ
น่ารักมาก
และลำดับต่อไปนะคะท่านเป็นต้นแบบแห่งการรักตัวเองดูแลตัวเองนะคะเป็นใครไปไม่ได้นะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนศรีอรุณวิทย์เสลภูมิค่ะ ดร.ปรีวราคล้ายหนองสวงขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ดร.ปรีวราคล้ายหนองสวงครับผู้อำนวยการคนใหม่ของโรงเรียนศรีอรุณวิทย์เสลภูมิครับ
ค่ะท่านรักสุขภาพนะคะแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ
คนเก่าท่านไม่มาแล้วส่งคนใหม่มานะครับ
3 ปีที่แล้วนะคะเป็นอีกคนนึงนะคะตอนนี้ท่านดำรงตำแหน่ง ไม่นานมานี้เองนะคะสวยน่ารักเลย
พอใหม่พอคนใหม่
อ๋อใหม่ค่ะ
ผอ.ดร.เดียครับผอ.ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีอรุณวิทย์เสลภูมิครับ ท่านดูแลสุขภาพได้อย่างดียิ่งนะครับ เปลี่ยน เป็นคนใหม่เป็นคนสวยที่สุดในศรีอรุณวิทย์เสลภูมิขณะนี้
ดูหน้าเด็กเลยนะคะ ดูหน้าเด็กเลยนะคะท่านอาจารย์ประมวล
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือนะครับขอบคุณเสียงปรบมือครับ
ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ จากโรงเรียนศรีอรุณวิทย์เสลภูมิ ผู้จัดการโรงเรียนค่ะ นางสาวมิรันตีคล้ายหนองสวงค่ะคุณครูดิวของเรานั่นเองสวยไม่แพ้กันนะคะ
คนนี้น้องสาวครับ ผอ.ยืนรอผอ.ยืนรอก่อนรอผู้จัดการก่อนเดี๋ยวเรียนค่อยลงพร้อมกัน <laughs> อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมความงามของผอ.โรงเรียนศรีอรุณวิทย์นานๆนะครับ
ค่ะสองท่านนี้นะคะก็เป็น พลังหญิงนะคะสตรีเสลภูมินะคะที่เป็นนักพัฒนา เป็นโรงเรียนเอกชนนะคะที่มีชื่อเสียงนะคะวันนี้มาพร้อมคณะครูนะคะด้านล่าง
ขอเสียงศรีอรุณวิทย์ดังๆหน่อยครับอยู่ฝั่งไหน นี่เห็นไหมครอบครัวศรีอรุณวิทย์
ค่ะ
เอาไอ้นกกับโรงเรียนศรีอรุณวิทย์สิ
ความยิ่งใหญ่ของบุญพเวทนะคะก็โรงเรียนศรีอรุณวิทย์เสลภูมินั่นเองนะคะการชูชกที่ผ่านมา
ครับสุดยอด
ค่ะ
น้องนกก็ไปนั่งอยู่ศรีอรุณวิทย์นั่นเนี่ยครอบครัวเดียวกัน ขอบพระคุณครับเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านครับจากโรงเรียนศรีอรุณวิทย์เสลภูมิ
ลำดับต่อไปนะคะท่านก็เป็นนักพัฒนาเช่นเดียวกันนะคะเป็นลูกหลานชาวอำเภอเสลภูมิค่ะผู้อำนวยการ
นพดลศรีรกิจครับจากโรงเรียนเสลภูมิ เรียนเชิญท่านครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเสลภูมิครับท่านผู้อำนวยการนพดลศิรกิจและคุณนายเบญจรัตน์ศิรกิจครับ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนเสลภูมิ นะครับ ท่านหนึ่งเป็นผู้อำนวยการอีกท่านหนึ่งเป็นรักษาการผู้อำนวยการนะครับมาด้วยกัน
ค่ะท่านเป็นครอบครัวของผู้บริหารนะคะ เป็นคู่ที่เหมาะสมนะคะและวันนี้นะคะสวยหล่อทั้งคู่เลยนะคะ
ครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเสลภูมิครับพร้อมกับคุณนาย เบญจรัตน์ศิรกิจครับ
ท่านคล้องแขนกันด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
เราก็จะมองว่าถ้าคู่ใดขึ้นมาแล้วคล้องแขนกันแสดงว่าเป็นคู่สามีภรรยา
เข้าใจว่าอย่างนั้นนะคะ
พิธีกรเราจะเข้าใจอย่างนั้นนะวุฒิพิธีกรจะเข้าใจว่าคู่ใดที่เดินขึ้นมาแล้วคล้องแขนกันแสดงว่าเป็นคู่สามีภรรยากัน <laughs> ผอ.เบน
พิธีกรขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญท่านที่จะเป็นลำดับต่อไปนะคะว่าข้างเวทีนะคะ